นี่ทุกคนรู้กันไหมซัดดัม ฮุสเซนที่ว่าเกลียดกับอเมริกานักหนาเนี่ยเขาเคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะคะ เวลาที่เราดูข่าวต่างประเทศ เราจะเห็นอัปเดตเหตุการณ์ที่อเมริกาอังกฤษส่งทหารไปรบกับอิรักประจำเลยใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นภารกิจการตามไล่ล่าซัดดัม ฮุสเซน เราจะรู้เลยว่าวิคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อเมริกาต้องการตัวมากๆนะคะ เป็นผู้นำที่ทำให้เกิดสงครามนู่นนี่ เวลาเราดูซีรีส์อเมริกาทุกวันนี้เราจะเห็นตัวละครที่เป็นทหารแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเคยไปเซิร์ฟที่อิรักเคยไปรบที่อิรักตอนปีนั้นปีนี้ คนก็จะแบบอุ้ยนี่ไงคุณเคยไปสงครามมาคำถามคือ ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมอเมริกาต้องไปตามไล่ซัดดัม ฮุสเซนขนาดนั้น เขาไปเกลียดกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่สรุปแล้วคนคนนี้เป็นใคร วันนี้ไปเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์ อียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก แทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆ เวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราอะเล็กขนาดไหน เราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ อะไรที่เรารู้สึกว่าเก่า รู้สึกว่าโบราณ รู้สึกว่าโอ๊ย อันนี้นี่เก่ามากเลย100 ปีแล้ว เวลาไปอียิปต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแตะที่เราสัมผัสมันคือหลักพันปีขึ้น พอกลับมาจากอียิปต์อะวิวบอกทุกคนเลยว่ามุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหลงรักอียิปต์แน่นอนในระดับที่ทุกวันนี้วิวไปอียิปต์ปีละ3รอบวิวยังไม่เบื่อทุกคนยังอยากไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเลยนะคะใครที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะไปอียิปต์ยังไง Point of View on Tour ทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะและตอนนี้วิวเปิดเพิ่มอีกกลุ่มนึงแล้วเดินทางตอนต้นปี 2026 รับรองว่าไปเที่ยวกับ Point of View on Tour เนี่ยทั้งสนุกและได้สาระแน่นอนค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยจะไปเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์ให้ทุกคนฟังสดๆณตรงนั้นเลยนะคะใครสนใจไปอียิปต์กับ Point of View on Tour สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointofviewontour.com หรือติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View ค่ะรีบจองเข้ามานะคะเพราะว่าวิวรับจำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวพลาดไปแล้วกว่าจะเปิดอีกทีปลายปีเลยนะ
ซัดดัม ฮุสเซนเนี่ยนะคะเป็นอดีตประธานาธิบดีของประเทศอิรักค่ะเกิดขึ้นมาในปี 1937 นะคะในบริเวณตอนเหนือของอิรักซึ่งเป็นพื้นที่ยากจนมากๆพ่อของเขาเนี่ยเสียตั้งแต่เด็กเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่เมืองแบกแดดตั้งแต่นั้นมาค่ะประเด็นก็คือในช่วงเวลาที่เขาเกิดมาเนี่ยนะในอิรักมันมีกระแสหนึ่งที่แรงมากๆคือกระแสต่อต้านตะวันตกเพราะว่าในบริเวณตะวันออกกลางเนี่ยนะคะแต่ก่อนโดนล่าอาณานิคมไปเยอะใช่ไหมอิรักก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เพิ่งจะหลุดจากการปกครองของอังกฤษมาคือหลุดมาได้แค่5ปีซัดดัมก็เกิดอะนึกดูว่าตอนนั้นคนในอิรักจะเกลียดตะวันตกขนาดไหนในอิรักก็คือมีการเดินขบวนต่อต้านอังกฤษกันมีอะไรกันเรื่อยๆนะคะซัดดัม ฮุสเซนเติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศนี้ค่ะเขาก็เลยจะมีความรู้สึกค่อนข้างจะชาตินิยมแล้วก็เกลียดชาติตะวันตกนะคะทีนี้การต่อต้านตะวันตกก็เหมือนกับที่เราเคยเล่าเรื่องตะวันออกกลางกันไปหลายๆคลิปนั่นแหละมันไม่ได้เกิดที่ชาติใดชาติหนึ่งแต่มันเกิดในแบบว่าตะวันออกกลางโดยรวมๆค่ะก็มีคนรวมตัวกันก่อตั้งพรรคหนึ่งขึ้นมาในแถวแถวซีเรียชื่อว่าพรรคบาอัสหรือว่าบาสนะคะแล้วแต่ว่าใครจะออกเสียงแบบไหนเป้าหมายของพรรคนี้เนี่ยนะเขามองว่าเขาอะอยากจะรวบรวมชาติอาหรับให้มาเป็นปึกแผ่นเดียวกันเพื่อที่ว่าจะได้ต่อต้านลัทธิจักรวรรดินิยมต่อต้านการล่าอาณานิคม ซึ่งต่อมาพรรคเนี้ยเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปคือความคิดเวลาก่อตั้งกับความคิดเวลาเอาไปใช้จริงมันไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนกันนึกออกปะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆพัฒนาไปกลายเป็นแบบระบอบเผด็จการทหารเต็มตัวแล้วก็ต่อต้านอิสราเอลนะคะซึ่งอิสราเอลเป็นยิวจะแตกต่างจากอาหรับชาติอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นมุสลิมพรรคเนี้ยเริ่มในซีเรียค่ะแต่ว่าต่อมาก็มีการขยายสาขาไปที่ประเทศอื่นๆอิรักเป็นหนึ่งในนั้นนะคะและด้วยอุดมการณ์ชาตินิยมอยู่แล้วด้วยความเกลียดตะวันตกอยู่แล้วซัดดัมก็เลยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของพรรคบาอัสนะคะตั้งแต่อายุได้21ปีเท่านั้นทีนี้ในช่วงเวลาที่ซัดดัมเป็นสมาชิกของพรรคนี้เนี่ยนะคะพรรคเนี้ยแนวคิดน่าจะตรงใจกับคนจำนวนมากค่ะดังนั้นก็เลยชนะการเลือกตั้งในอิรักนะคะและพรรคนี้นะคะก็ได้แต่งตั้งอับดุลการิมกาซิมเนี่ยขึ้นเป็นประธานาธิบดีของอิรักค่ะประเด็นคือกาซิมเนี่ยพอขึ้นมาดันไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดของพรรคบาอัสทั้งหมดก็ไม่ได้สานต่อนโยบายที่บอกว่าเราจะต้องรวมอาหรับเป็นหนึ่งในทุกชาตินู่นนี่นั่นคืออยากจะรวมประเทศอาหรับอะแต่กาซิมเนี่ยดันไปเน้นนโยบายว่าอิรักต้องมาก่อนฝั่งพรรคบาอัสที่สนับสนุนให้เขาขึ้นมาก็เลยบอกว่าเอาไม่ได้สิเราสนับสนุนให้คุณเป็นประธานาธิบดีแต่คุณไม่ทำตามนโยบายพรรคเราเราจะต้องล้มคุณให้ได้ด้วยวิธีก็คือลอบสังหารนะคะแน่นอนว่าซัดดัมซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคบาอัสและสนับสนุนแนวคิดของพรรคบาอัสมากๆก็ร่วมในแผนการลอบสังหารครั้งนี้ด้วยปรากฏว่าแผนการลอบสังหารครั้งนั้นไม่สำเร็จค่ะทุกคนซัดดัมในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อการน่ะก็อยู่ไม่ได้สิอยู่ในอิรักก็โดนจับสิคะเขาก็เลยหนีไปอยู่ที่อียิปต์ค่ะแล้วก็ไปเรียนหนังสือที่นั่นเพราะว่าอียิปต์เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลางการศึกษาของฝั่งอาหรับอยู่ละคือถ้าใครเคยไปจะเห็นว่ามหาลัยอียิปต์ใหญ่มากมีคนเรียนเยอะมากนักศึกษาไทยเราเองก็ไปเรียนที่อียิปต์เยอะเหมือนกันนะคือที่นั่นการศึกษามันถูกและการศึกษามันดีค่ะดังนั้นซัดดัมก็อาจหนีไปเรียนอยู่ที่อียิปต์ก่อนที่เวลาผ่านไปนานเลยปี 1963 เขาถึงจะกลับมาที่อิรักอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากพรรคบาอัสกลับมามีอำนาจอีกครั้งในอิรักแต่กลับมาได้แป๊บเดียวนะคะการเมืองภายในก็มีปัญหาตีกันอีกรอบพรรคบาอัสก็พ่ายแพ้อีกรอบหนึ่งทำให้ซัดดัมซึ่งเป็นผู้ต้องหาและคิดว่ากลับมาแล้วจะรอดเพราะพรรคบาอัสมีอำนาจเนี่ยก็เลยโดนจับติดคุกไปเลยค่ะแต่อยู่ในคุกได้แค่ไม่กี่ปีเองนะคะในปี 1967 เนี่ยเขาก็ตัดสินใจแหกคุกออกมาค่ะทุกคนแล้วช่วงนั้นก็อย่างที่บอกการเมืองภายในเนี่ยมันไม่ได้นิ่งไงดังนั้นมันก็มีช่วงเวลาที่แบบพรรคบาอัสกลับมานู่นนี่นั่นซัดดัมค่อยๆไต่เต้าในพรรคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งออกจากคุกมาได้แค่ปีเดียวนะปี 1968 ซัดดัมขึ้นเป็นผู้ช่วยเลขาธิการพรรคเรียบร้อยประเด็นคือเป็นผู้ช่วยเลขาธิการพรรคแป๊บเดียวในปีเดียวกันนั่นเองค่ะหัวหน้าพรรคบาอัสก็ทำรัฐประหารแล้วก็ขึ้นเป็นประธานาธิบดีอิรักได้สำเร็จค่ะประเด็นคือประธานาธิบดีคนใหม่ที่ทำรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยนะเขาเป็นญาติกับซัดดัมค่ะดังนั้นพอเขาขึ้นเป็นประธานาธิบดีซัดดัมก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองประธานาธิบดีไปเลยจ้ะตำแหน่งคือขึ้นแบบปี๊ดอย่างนี้เลยนะทีนี้ในช่วงที่ซัดดัมเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยนะคะตัวประธานาธิบดีเองดันป่วยค่ะทุกคนดังนั้นซัดดัมก็อาศัยจังหวะนั้นแอบสร้างหน่วยงานความปลอดภัยขึ้นมาแอบเอาคนของตัวเองเนี่ยไปวางไว้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนู้นคือไม่ได้วางแค่ภาครัฐบาลนะภาคธุรกิจเขาก็วางเหมือนกันและจังหวะมันแบบมันดีพอเหมาะพอเจาะมากเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยเกิดช่วงปี 1970 ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ฝั่งตะวันตกเราจะรู้ว่าอันนี้คือช่วงเวลาพังๆของเขาเลยเพราะว่าเกิดวิกฤตน้ำมันโลกนะคะในขณะที่ฝั่งอิรักมีอะไรอิรักมีน้ำมันจ้ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะยึดกิจการน้ำมันมาเป็นของตัวเองก่อนหน้านี้ดังนั้นพอเกิดวิกฤตน้ำมันโลกปี 1973 ที่อื่นเขาเดือดร้อนกันเพราะน้ำมันแพงใคร happy คนขายน้ำมันไงแล้วเศรษฐกิจอิรักคือพึ่งพาน้ำมันอยู่ 90% นะทุกคนดังนั้นเงินทองก็ไหลมาเทมาเศรษฐกิจพุ่งปรี๊ดไปเลยนะคะเงินที่ได้มาเขาก็เลยเอาไปลงทุนด้านการศึกษาด้านอุตสาหกรรมจนอิรักนี่เจริญหมดเลยตัวซัดดัมเองซึ่งเป็นคนระดับสูงอยู่แล้วเป็นแบบสมาชิกรัฐบาลอยู่แล้วนะคะก็ร่ำรวยตามไปด้วยแถมด้วยความที่ไปวางคนเอาไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอิทธิพลก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นจนแซงอิทธิพลของประธานาธิบดีเองค่ะซัดดัมก็เลยจัดการบอกว่าให้ประธานาธิบดีเนี่ยออกจากตำแหน่งซะอ้างเหตุผลเรื่องสุขภาพไปอะไรไปแล้วตัวเองก็ขึ้นเป็นประธานาธิบดีของอิรักแทนตั้งแต่นั้นมานะคะแล้วแค่ช่วงแรกๆที่เขาขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะเขาก็แสดงแสนยานุภาพของตัวเองทันทีด้วยการเริ่มจากการประหารชีวิตคนที่เห็นต่างก่อนเลยแล้วความน่าขนลุกคืออะไรรู้ป่ะวิธีประหารไม่ใช่ว่าไปสอยตามบ้านทีละคนนะคะเขาใช้วิธีเรียกรวมสมาชิกแบบพรรคทั้งหมดมาเสร็จแล้วก็ขานชื่อประมาณว่าอ่ะทุกคนมารวมกันแล้วนะเบอร์1นาย A นายเห็นต่างจากฉัน Q นาย B นายเห็นต่างจากฉัน Q แล้วคนในห้องนึกดูดิเขาต้องลุ้นขนาดไหนว่าชื่อต่อไปจะเป็นชื่อฉันหรือเปล่าส่วนคนที่ไม่ได้เห็นต่างชัดเจนแต่ดูแบบอาจจะเป็นปัญหาหรือเป็นหนอนบ่อนไส้อะไรอย่างเงี้ยซัดดัมก็จัดการให้คนไปเก็บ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 ก็คือเรียกได้ว่าตอนนั้นแผ่อำนาจตัวเองในรัฐบาลแบบเต็มที่ซัดดัมนี่คือไม่ได้แค่แผ่อำนาจในแบบรัฐบาลอย่างเดียวนะคะแต่ว่าลัทธิบูชาบุคคลเขาก็ทำค่ะคือตามคอนเซ็ปต์แบบเผด็จการเลยนะเขาก็เริ่มจากการให้สื่อเนี่ยประกาศคุณงามความดีเขาผ่านทีวีผ่านวิทยุไปเสนอภาพเสนอเรื่องราวตัวเองเป็นประจำยังไม่พอส่งรูปปั้นตัวเองไปตามที่ต่างๆให้ไปตั้งตามกลางเมืองตามสำนักงานให้เป็นอนุสาวรีย์ไปถ้าคิดว่าสิ่งนี้สุดแล้วยังไม่สุดอีกค่ะซัดดัมเนี่ยยกตัวเองขึ้นมาเทียบเท่ากับเนบูคัดเนซาซึ่งหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุ้นๆคนนี้ใครนะ เป็นนักการเมืองประเทศไหนหรือเปล่าทำไมชื่อมันเหมือนฝังอยู่ลึกๆในความทรงจำมันต้องลึกมากค่ะทุกคนเพราะว่าเนบูคัดเนซาคือกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากๆของบาบิโลนอาณาจักรบาบิโลนสมัยเมโสโปเตเมียนู่นน่ะคืออิรักมันตั้งอยู่บริเวณเมโสโปเตเมียเดิมไงทีเนี้ยเนบูคัดเนซาคือแบบกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นมหาราชสร้างสวนลอยบาบิโลนสร้างนู่นสร้างนี่แล้วเนบูคัดเนซาเนี่ยทำสงครามปราบประเทศต่างๆแล้วทำให้อาณาจักรบาบิโลนยิ่งใหญ่ใช่ปะสิ่งที่เขาทำนะเช่นเขาพยายามจะทำหินตาประทับเหมือนกับเนบูคัดเนซาทำตามเลยจ้ะแต่เป็นชื่อตัวเองยังไม่พอมี keyword motto ของตัวเองด้วยบอกว่าเมื่อวานเป็นเนบูคัดเนซาวันนี้เป็นซัดดัมฮุสเซนก็คือมีความเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรแบบอดีตอีกนะคะยังไม่พอค่ะในช่วงปี 1980 เนี่ยซัดดัมพาเอาประเทศเข้าสู่สงครามค่ะเป็นสงครามอิรักอิหร่านนะคะยาว8ปีซึ่งสงครามนี้มันเกิดจากปัจจัยหลักๆทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกเลยคืออิหร่านเขาเพิ่งปฏิวัติอิหร่านมาก็เหมือนกับคลิปที่วิวเคยเล่าเรื่องอิหร่านไปนั่นแหละเขาเพิ่งจะเปลี่ยนจากรัฐแบบเดิมของเขาที่มีกษัตริย์ปกครองเป็นชาวเปอร์เซียเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นรัฐอิสลามแต่เป็นนิกายชีอะเพราะว่าผู้นำคนใหม่ของฝั่งอิหร่านเนี่ยเขาคืออิหม่ามโคไมนีใช่ไหมเขาเป็นนิกายชีอะในขณะที่ฝั่งซัดดัมฮุเซนเขาเป็นนิกายซุนนีซึ่ง2นิกายนี้ไม่ได้ถูกกันแล้วก็เลยระแวงกันขึ้นมาส่วนเรื่องที่2คือเรื่องดินแดนค่ะคือมันมีข้อพิพาทกันเรื่องแม่น้ำสายหนึ่งแต่ก่อนอิรักอิหร่านเนี่ยเคยตกลงกันเอาไว้ว่าเราแบ่งแม่น้ำกันใช้ก็ได้แต่พอไปใช้งานจริงก็มีปัญหากัน และเหตุผลที่3นะคะก็คือเหตุผลเรื่องชาวเคิร์ดค่ะชาวเคิร์ดเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่มากนะอยู่ทางแบบตะวันออกกลางอยู่ทางอาหรับแต่ทีเนี้ยชาวเคิร์ดเขาไม่ได้มีประเทศของตัวเองเขาเป็นเหมือนกลุ่มคนกระจายตัวอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นและชาวเคิร์ดกลุ่มใหญ่มากอาศัยอยู่ในอิรักค่ะทุกคนประเด็นคืออิหร่านเนี่ยไปสนับสนุนชาวเคิร์ดบอกว่าให้ตั้งประเทศตัวเองให้แยกดินแดนไปเลยอิรักก็เลยไม่พอใจนะคะบอกว่าอ้าวเธอสนับสนุนให้ชาวเคิร์ดมีประเทศตัวเองแล้วจะเอาพื้นที่มาจากไหนถ้าไม่ใช่จากฉันก็เลยไม่พอใจกันก็ทะเลาะกันขึ้นมาด้วยสาเหตุต่างๆเหล่านี้ที่อิรักอ้างเนี่ยนะคะอิรักก็เลยบุกอิหร่านเลยจ้าก็บุกเข้าไปยึดคูเซสถานนะคะซึ่งคูเซสถานเป็นแหล่งผลิตน้ำมันค่ะทุกคนทั้งสองฝ่ายก็เลยซัดกันนัวนะคะเสียหายกันเยอะมากบ้านเรือนพังทลายประชาชนตายมีการทิ้งระเบิดใส่บ่อน้ำมันกันอะไรกันหลังจากนั้นสองฝั่งก็เริ่มดึงชาวบ้านมาร่วมวงกันไปด้วยค่ะอิหร่านเริ่มไปดึงอิสราเอลเข้ามาแบบอิสราเอลช่วยด้วยในขณะที่อิรักนี่ได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียอียิปต์คูเวตรวมไปถึงพวกประเทศตะวันตกอย่างอังกฤษฝรั่งเศสโซเวียตและสหรัฐอเมริกาก็มารุมมาตุ้มกันช่วยฝั่งอิรักค่ะถามว่าทำไมอเมริกาถึงมาสนับสนุนอิรักล่ะก็เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ฝั่งอิหร่านซึ่งเคย love กับอเมริกามากเนี่ยนะอิหร่านดันไปจับเจ้าหน้าที่การทูตของสหรัฐอเมริกาเป็นตัวประกันเป็นอะไรที่วิวเคยเล่าไปในคลิปอิหร่านกับอเมริกาทะเลาะกันทำไมอ่ะดังนั้นพออิรักอิหร่านมีปัญหากันขึ้นมาอเมริกาก็เลยเข้าข้างฝั่งอิรักนะคะเห็นไหมตอนนั้นซัดดัมกับอเมริการักกันนะทุกคนเป็นฝ่ายเดียวกันเลยจ้าประเด็นก็คือพอสงครามมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยเหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นค่ะเริ่มโหดร้ายขึ้นเพราะว่าอิรักเนี่ยนะคะเริ่มใช้แก๊สพิษชนิดนึงค่ะซึ่งมันเป็นอันตรายมากอ่ะเป็นแก๊สพิษที่แบบทำลายระบบประสาทแล้วก็ทำให้ร่างกายแบบผิดปกติตลอดไปเนี่ยนะคะอิรักเอามาใช้กับพวกชาวเคิร์ดแล้วมันโดนทั้งทหารโดนทั้งชาวบ้านซึ่งการใช้แก๊สพิษตัวนี้คือละเมิดอนุสัญญาเจนีวาแบบชัดเจนมากนานาชาติก็ออกมาประณามอิรักเลยบอกว่าเธอละเมิดอนุสัญญานี้ไม่ได้ใช้แก๊สพิษตัวนี้ไม่ได้นะอเมริกาผู้ควรจะเป็นตัวพ่อแห่ง UN ควรจะเป็นคนประณามคนแรกอเมริกาบอกว่า no สน no care ฉันสนับสนุนอิรักต่อไปจ้ะรวมถึงพวกอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็โซเวียตก็ยังสนับสนุนอิรักต่อไปนะคะสงครามครั้งนี้ดำเนินไปอย่างรุนแรงมากๆมีคนตายไปเป็นแสนจนกระทั่งผ่านไป8ปีค่ะปี 1988 อิรักอิหร่านตกลงกันได้บอกว่าเลิกเถอะเราเลิกรบกันเถอะเพราะว่าเราเสียอะไรจากสงครามครั้งนี้กันไปมากพอละทั้งคนทั้งอาวุธทั้งเงินถูกละลายไปกับสงครามแบบไม่รู้จะทำสงครามกันไปทำไมเราไม่พูดถึงอิหร่านเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะแต่สำหรับอิรักเนี่ยนะคะจบเหตุการณ์นี้คือโอ้เสียอะไรไปเยอะมากๆจริงโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจของอิรักนี่คือพังยับอะทุกคนมีคนเคยประเมินไว้นะคะว่าตอนนั้นอิรักเนี่ยเสียหายไปประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐประเด็นคือเงินที่เอามาทำสงครามไม่ใช่เงินของตัวเองจ้ายืมชาวบ้านมาจ้าแล้วก็ยืมมาจากประเทศอาหรับอื่นๆซึ่งโอเคตอนสงครามเขาก็ช่วยไงแต่ว่าพอหมดสงครามก็ต้องคืนเงินไงและเจ้าหนี้รายใหญ่ของอิรักนะคะก็คือซาอุดิอาระเบียแล้วก็คูเวตค่ะฟังดูเหมือนอิรักต้องหยุดทุกอย่างแล้วใช่ไหมเพื่อไปทำงานทำการหาเงินใช้หนี้อิรักมองว่าการทำงานทำการหาเงินใช้หนี้มันไม่ทันอิรักก็เลยหาวิธีหาเงินใหม่ด้วยการก่อสงครามอีกรอบนะคะในปี 1990 อิรักตัดสินใจบุกคูเวตเพราะว่าคูเวตมีน้ำมันกะว่าจะไปเอาน้ำมันจากคูเวตมาฟื้นฟูเศรษฐกิจตัวเอง ซึ่งอิรักก็พยายามจะอ้างเหตุผลล้านแปดนะคะว่าทำไมฉันถึงจะต้องบุกคูเวตไม่ว่าจะเป็นบอกว่าคูเวตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอิรักมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่1คูเวตผลิตน้ำมันเกินโควต้าของกลุ่มโอเปกโอเปกตกลงกันไว้แล้วว่าจะไม่ผลิตน้ำมันเกินน้ำมันมันจะได้แพงแต่คูเวตผลิตเกินทำให้ราคาน้ำมันตกแล้วตอนที่อิรักไปประท้วงเนี่ยคูเวตก็ทำเป็นเฉยๆไม่สนใจและยังไม่พอนะมันยังมีบริเวณหนึ่งชื่อทุ่งน้ำมันรูไมล่าตรงนี้มันมีน้ำมันอยู่มหาศาลเลยคูเวตเนี่ยเปิดสัมปทานให้บริษัทต่างชาติเข้ามาขุดน้ำมันแล้วก็ตกลงกับอิรักไว้บอกว่าจะแบ่งน้ำมันกันแต่ปัญหาคือคูเวตเนี่ยให้บ้างไม่ให้บ้างอิรักก็เลยบอกว่าเนี่ยคูเวตขโมยน้ำมันฉันซึ่งข้ออ้างเหล่านี้นานาชาติเขามองว่าอ้างไม่ขึ้นอ่ะการไปบุกคูเวตครั้งนี้คือดูเหิมเกริมมากดูแบบว่าไม่แคร์สายตา world เลยดังนั้นการทำสงครามคราวนี้มันเลยไม่เหมือนเดิมนานาชาติไม่ได้สนับสนุนอิรักละสำหรับรอบนี้เนี่ยนะคะกองกำลังผสมของสหประชาชาติได้รับไฟเขียวค่ะบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้อิรักเนี่ยหยุดยึดครองคูเวตแล้วก็อนุญาตให้ใช้ทุกวิถีทางที่จำเป็นเพื่อทำให้อิรักเนี่ยนะคะปฏิบัติตามค่ะซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อมติมันค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์แบบนี้คราวนี้อเมริกาไม่ได้เข้าข้างอิรักแล้วนะคะแล้วก็เป็นหัวหอกสำคัญเลยในกองกำลังผสมที่เข้ามาบุกอิรักค่ะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะกองกำลังผสมของสหประชาชาติเนี่ยมีประมาณ 700,000 นายเป็นทหารอเมริกันไปแล้ว 400,000 ดังนั้นมันชัดมากว่ารอบนี้อเมริกาไม่ได้ love love กับอิรักแล้วนะแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็คือโจมตีกันหนักมากมีการใช้ขีปนาวุธมีการใช้เครื่องบินขับไล่โจมตีไปจุดสำคัญสำคัญทั้งสำนักงานทางการทหารสนามบินสำนักข่าวโรงไฟฟ้าฝั่งอิรักนี่ก็ตอบโต้นะคะด้วยการยิงขีปนาวุธเข้าไปที่ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาสู้กันไปสู้กันมาอเมริกาพลาดไปยิงโดนพลเรือนเพราะเข้าใจว่าไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นบังเกอร์สั่งการจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นของพลเรือนฝั่งอิรักก็ถือโอกาสนี้ขยี้เลยบอกว่าว้ายว้ายว้ายเธอยิงพลเรือนแต่ฝั่งอิรักเองเนี่ยนะคะก็ไปเอาชาวคูเวตเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์อีกใดๆก็ตามโดนบุกไปขนาดนี้นานาชาติรุมขนาดนี้ฝั่งอิรักก็สู้ไม่ได้ค่ะสุดท้ายอิรักก็จำเป็นจะต้องยอมแพ้แล้วก็ถอนทหารออกจากคูเวตนะคะแต่ถอนออกไปเฉยๆมันก็เสียฟอร์มไงดังนั้นนะคะอิรักก็ใช้วิธีเผาบ่อน้ำมันของคูเวตก่อนออกไปค่ะเราไม่ใช่เผาแบบบ่อเดียวนะเผาไป700บ่อดังนั้นมลพิษก็คือลอยขึ้นสู่อากาศไปหมดน้ำมันก็รั่วลงอ่าวเปอร์เซียสิ่งแวดล้อมก็พินาศประชาชนก็สูดไอควันพิษกันเข้าไปส่วนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยนะคะก็ออกมาบอกเลยบอกว่าให้อิรักเนี่ยยกเลิกการดำเนินการทางการทหารให้หมดให้ปล่อยตัวนักโทษต่างชาติแล้วก็ให้ยอมรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากนั้นก็คว่ำบาตรอิรักเลยไม่ให้อิรักขายน้ำมันจะได้ไม่มีเงินไปซื้ออาวุธเพิ่มแล้วจังหวะเดียวกันนี้เองค่ะฝั่งอเมริกาก็อ้างเลยบอกว่าอิรักเนี่ยนะมีอาวุธทำลายล้างสูงที่จะเป็นภัยต่อมนุษยชาติต้องตรวจสอบต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต้องตรวจสอบเลยอันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศแต่ตัดภาพมาภายในประเทศพออิรักหยุดยิงปุ๊บคนในประเทศที่ไม่พอใจซัดดัมอยู่แล้วก็ลุกฮือกันขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมชีอะที่อยู่ทางตอนใต้ชาวเคิร์ดที่อยู่ทางตอนเหนือ ก็ลุกขึ้นมาต่อต้านกันหมด โดยเฉพาะชาวเคิร์ดเนี่ยเขาไปยึดบริเวณที่มีน้ำมันพอดี แน่นอนว่าซัดดัมไม่ happy กับสิ่งนี้ ก็เลยส่งคนเข้าไปไปกำจัดพวกที่เคลื่อนไหวตามที่ต่างๆ มีคนตายไปอีกเยอะมาก ชาวเคิร์ดที่เหลือก็ทำอะไรไม่ถูกก็หนีเข้าไปตุรกีเพื่อเอาชีวิตรอด ในขณะที่ชาวชีอะห์ทั้งหลายเนี่ยซัดดัมคือสั่งให้เอารถบดเข้าไปอะแล้วก็ไปพังบ้านเขาพังพังพังแล้วก็สร้างเขื่อนทับไปเลยนะคะ ส่วนฝั่งพลเรือนของอิรักเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันค่ะ เพราะว่าทำสงครามไปขนาดนี้โดนคว่ำบาตรอีกอะไรอีก สุดท้ายคนก็คือไม่มีจะกินนะทุกคนเด็กตายอะไรตายคือมันไม่มีจะกินแบบไม่มีแล้ว ในขณะที่ตัวซัดดัมเองกับพรรคพวกก็คือรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น ฝั่งสหประชาชาติก็เสนอมาที่อิรักบอกว่าเอางี้ไหมเราบรรเทาความทุกข์ด้วยการที่เราไม่ให้คุณขายน้ำมันนะ แต่คุณสามารถเอาน้ำมันมาแลกกับสิ่งของบรรเทาทุกข์ได้ ตอนแรกซัดดัมก็ไม่ยอมก็ยื้อไปยื้อมาหลายปีเลยกว่าจะยอมตกลงนะคะ ซึ่งกว่าจะยื้อไปยื้อมาคนก็ตายไปเยอะละคือเรียกได้ว่าเรื่องนี้ยื้อกันนานมากจนสุดท้ายฝั่งนานาชาติก็ต้องยอมแบบอนุญาตให้อิรักขายน้ำมันแล้วกัน ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะทีมของสหประชาชาติก็เข้าไปสำรวจอิรักค่ะไปหาอาวุธที่แบบเป็นอาวุธต้องห้ามแล้วก็อาวุธที่อเมริกาบอกว่าอิรักมี แต่ว่าอิรักก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือนะดังนั้นการสำรวจก็ทุลักทุเลกันไป ปรากฏว่าข้ามมาปี 1998 ค่ะการตรวจสอบก็ยุติลง แต่ในระหว่างที่กำลังแบบเอะอะจะยุติจะอะไรไหมอเมริกาก็บุกอิรักอีกรอบเลยจ้ะคืออเมริกาบอกว่าได้รับรายงานมาอิรักยังผลิตแล้วก็ยังซ่อนอาวุธร้ายแรงไว้อยู่ อเมริกาก็เลยบุกนะคะบอกว่าเนี่ยจะได้ลดทอนกำลังการผลิตอาวุธของอิรักนะเขาเรียกปฏิบัติการนี้ว่าปฏิบัติการจิ้งจอกทะเลทรายนะคะอเมริกาตอนนั้นคือโจมตีอิรักไปยาวๆเลย4วันนะคะแบบรุนแรงมากปรากฏว่าประธานาธิบดีบิลคลินตันแล้วก็ทีมเนี่ยถูกประชาชนกล่าวหาค่ะบอกว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วมันเป็นจังหวะที่บิลคลินตันมีข่าวหลุดเรื่องมีชู้เรื่องมีอะไรอีกดังนั้นคะแนนนิยมของฝั่งประธานาธิบดีอเมริกาก็ดิ่งเหวไปเลยจากเหตุการณ์นี้ค่ะตัดภาพมาที่ฝั่งอิรักอิรักบอกเจอปฏิบัติการนี้ไปแล้วฉันจะให้เธอตรวจสอบฉันอีกเหรอก็ไม่ฉันไม่ให้เธอตรวจสอบอีกแล้วอเมริกาก็เข้าไปตรวจสอบในอิรักไม่ได้ก็เลยยิ่งโหมข่าวเยอะเลยบอกว่าอิรักพกอาวุธอิรักสะสมอาวุธนู่นนี่นั่นโหมข่าวไปข้ามมาแป๊บเดียวนะคะปี 2001 ปรากฏว่าในอเมริกาเกิดเหตุการณ์ใหญ่ค่ะก็คือเหตุการณ์ 9/11 นะคะที่ซัดดัมไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่าอเมริกาก็อยู่ในภาวะระแวงไงแบบใครใครจะทำอะไรฉันอเมริกาก็เลยกล่าวหาไปนะคะบอกว่าซัดดัมเนี่ยเป็นภัยคุกคามทั้งต่ออเมริกาแล้วก็ต่อโลกเนี่ยสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะและที่สำคัญนะอีกข้อหาหนึ่งคืออิรักเนี่ยต้องทำอาวุธทำลายล้างสูงอยู่อีกแล้วแน่ๆเลยฝั่งในอิรักเองเนี่ยนะคะซัดดัมก็ยังคุมอำนาจอยู่เหมือนเดิมค่ะเพิ่งชนะการเลือกตั้งมาด้วยตอนปี 2002 แต่ว่ากันว่าเพราะตอนนั้นเขาโดนอเมริกาโจมตีทางข่าวสารอย่างหนักนะเขาก็เลยต้องจัดการเลือกตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนเห็นว่าคนในประเทศยังรักฉันอยู่นะแล้วเขาก็ได้รับการเลือกตั้งไปสถิติ 100% นะคะซึ่งสถิติเลือกตั้ง 100% ฮัลโหลเอาว่าซัดดัมก็พยายามจะแก้ไขปัญหาไปพยายามจะแบบเอ๊ะทำไงดีด้านนานาชาติจะให้อภัยฉันอ่ะงั้นฉันขอโทษคูเวตแล้วกันที่เคยไปบุกเธอก่อนหน้านี้คูเวตบอกไม่ฉันไม่ให้อภัยแล้วคูเวตก็บอกว่าถ้ารู้สึกผิดจริงก็ให้ UN เข้ามาตรวจสอบประเทศอีกทีสิว่าเธอมีอาวุธหรือเปล่าแต่ฝั่งซัดดัมก็ไม่ยอมนะคะสหรัฐอเมริกาก็เลยตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิรักไปอีกหนึ่งดอกค่ะแล้วฝั่งอเมริกาเองเนี่ยนะก็โหมแบบกระแสให้คนเกลียดซัดดัมเกลียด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 มากขึ้นจนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2003 เนี่ยนะอเมริกาก็ประกาศเลยบอกว่าให้ซัดดัมฮุสเซนเนี่ยนะลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีให้ได้ภายใน 48 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นนะอเมริกาจะบุกอิรัก ถามว่าซัดดัมลงไหมอ่ะไม่ลงจ้ะอเมริกาก็เลยบุกอิรักไปเลย แล้วหลังจากบุกไปเกือบเดือนนะคะ อเมริกาก็เข้ากรุงแบกแดดที่เป็นเมืองหลวงได้สำเร็จเข้าไปถึงก็ทำลายอนุสาวรีย์ของซัดดัมทิ้งอะไรทิ้ง ว่ากันว่าตอนนั้นประชาชนคือแบบ happy มากดีใจมากที่ซัดดัมเนี่ยหมดอำนาจไป แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้นำเสนอในมุมของชาวตะวันตกนะ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆนะตรงนั้นเป็นยังไงนะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะฝั่งที่เรารู้คือซัดดัมกับครอบครัวเนี่ยหนีลูกชาย2คนของซัดดัมถูกจับได้ก่อนนะคะ แล้วก็ปิ้วไประหว่างนั้นก็มีข่าวลือออกมาเต็มเลยว่าซัดดัมหนีไปตรงนั้นซัดดัมหนีไปตรงนี้ตายหรือยังอยู่หรือเปล่า สุดท้ายนะคะในวันที่ 13 ธันวาคมปี 2003 เนี่ยซัดดัมก็ถูกจับได้ค่ะ เขาไปจับซัดดัมได้จากหลุมแบบพิเศษที่ไปซ่อนอยู่ใต้ดินจากอะไรเลยนะ แล้วสภาพคือโทรมมาก ปรากฏว่าฝั่งอเมริกาก็เข้าไปตรวจสอบอิรักตรวจไปตรวจมาเอาไม่เห็นเจออาวุธเหมือนที่เคยไปกล่าวหาเขาเลย ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นมาอย่างยาวนานถึงทุกวันนี้เลย เป็นทั้งประเด็นทางการเมือง เป็นทั้งประเด็นแบบมีคนเอาไปเล่นเป็นมีม เป็นนู่นเป็นนี่ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าที่บุกอิรักเนี่ยไม่ได้ใช่เรื่องอาวุธหรอก แต่ว่าอยากได้น้ำมันเขาใช่ไหม แต่บางคนก็บอกว่าอาวุธมี แต่ว่ามันมีข่าวหลุดออกมาว่าซัดดัมสั่งให้ทำลายอาวุธทิ้งไปแล้ว เพราะว่ากลัวว่าจะตรวจเจอ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากมันไม่มีหลักฐานไงว่าสรุปอาวุธมีหรือไม่มี แต่ที่มีแน่ๆคือน้ำมัน คนก็เลยยังล้อเรื่องนี้กันต่อไปล้อกันมาถึงทุกวันนี้เลย แล้วยิ่งมันไปมีภาพที่แบบทหารอเมริกาถ่ายรูปกับทองจำนวนมากในอิรักอีกอะคนก็ยิ่งล้อเลยว่าไปยึดเช้าใช่ไหมเนี่ยไปยึดทรัพย์ยึดนู่นยึดนี่ แต่ก็มีคนบอกว่าไม่ใช่อเมริกาแค่บุกเข้าไปเจอแบบทองเยอะก็เลยเอามาถ่ายรูป หลังจากนั้นก็คืนไปให้ไปจัดการกันเอง เอาว่าใดๆก็ตาม แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือซัดดัมก็ถูกจับนะคะ แล้วก็ถูกดำเนินคดี ทั้งเรื่องอาชญากรรมสงครามอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีก สุดท้ายในปี 2006 เนี่ยนะคะซัดดัมก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตค่ะ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่เหลืออยู่ก็คือ แล้วการจัดการซัดดัมออกไปเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกับอิรักบ้าง ปัจจุบันอิรักสงบหรือยังในเมื่อเรื่องซัดดัมก็ไม่มีแล้ว เรื่องอเมริกาก็ไม่ได้บุกแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยด้านเศรษฐกิจเนื่องจากมีสงครามมาอย่างยาวนานมาก มีการแทรกแซงมีนู่นมีนี่ เศรษฐกิจในอิรักคือพังยับ โครงสร้างพื้นฐานพังอัตราว่างงานสูง และ1ใน3ของประชากรทั้งประเทศก็คือถือว่าเป็นคนแบบยากจนน่ะ ส่วนด้านการเมืองเนี่ยนะคะ อิรักก็คือถูกแทรกแซงทั้งจากฝั่งอเมริกาทั้งจากฝั่งอิหร่าน อเมริกาก็พยายามจะแบบเอ้ยเธอต้องปกครองแบบนี้นู่นนี่นั่น อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ มันไม่ได้เหมาะกับการปกครองแบบชาติอาหรับเลย สุดท้ายมันเลยกลายเป็นว่าทำให้เผด็จการในภูมิภาคแข็งแกร่งกว่าเดิม จนประชาชนเนี่ยทนไม่ไหวนะคะ ลุกฮือขึ้นมาเกิดเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ของอาหรับสปริงช่วงปี 2010 ซึ่งวิวเล่าไปแล้วในคลิปหนึ่งแล้วภาพมันก็เลยจะไม่ค่อยเหมือนกับในคลิปที่เราเล่าไปเมื่อกี้ เพราะว่าภาพในโลกอาหรับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยซัดดัม ฮุสเซนเป็นผู้เสียสละเป็นฮีโร่ที่ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจของฝั่งตะวันตกก็เลยต้องสละชีวิตไป ความแตกแยกระหว่างนิกายของชีอะห์กับซุนนีก็ยิ่งแตกแยกกันหนักกว่าเดิม ความโกรธแค้นก็คือฝังรากลึกมากๆ เพราะว่าซัดดัมเป็นซุนนีใช่ไหมในขณะที่พวกชาวชีอะห์ทั้งหลายเนี่ย happy ที่ซัดดัมถูกจับ แล้วในตอนที่ภาพซัดดัมถูกจับออกมา มันมีภาพแบบหลายๆอย่างที่มันกระทบกระเทือนทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นไม่อนุญาตให้ซัดดัมเนี่ยทำละหมาดเช้า วันที่ประหารซัดดัมเนี่ยนะคะดันเป็นวันสำคัญของนิกายซุนนีอีกคือเป็นวันอีดที่เขาแบบฉลองกันเป็นวันฉลองใหญ่ของชาวซุนนีอ่ะในขณะที่ชาวชีอะเนี่ยเขาก็มีวันอีดเหมือนกันแต่มันไม่ตรงกันไงแล้วการเลือกประหารซัดดัมในวันอีดเนี่ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าทั่วโลกก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเลื่อนเถอะอย่าประหารในวันนี้เลยแต่สุดท้ายการประหารมันก็เกิดในวันอีดอยู่ดีแล้วก่อนที่จะมีการประหารซัดดัมอ่ะมันก็มีสงครามกลางเมืองระหว่าง2นิกายในอิรักอยู่แล้วพอเหตุการณ์ของซัดดัมมันมาตรงกับวันอีดอีกมาตรงกับสัญลักษณ์ทางศาสนาอีก2นิกายก็เลยยิ่งแตกแยกยิ่งรุนแรงกว่าเดิมนะคะและจากความแตกแยกด้านศาสนาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เกิดกองกำลังติดอาวุธเกิดอะไรในโลกอาหรับเต็มไปหมดอดีตเจ้าหน้าที่พรรคบาอัตเนี่ยก็ไปร่วมมือกับกลุ่มติดอาวุธซุนนีก่อให้เกิดกลุ่มนั่นกลุ่มนี้กลุ่มนู้นเพราะเขาไม่ได้ต้องการรัฐชาติแบบเดิมแล้วเขาต้องการรัฐอิสลามเช่นพวกกลุ่มไอซิสกลุ่มอะไรก็เกิดจากเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอีกแล้วยิ่งพออเมริกาถอนทหารออกไปเมื่อปี 2011 กลุ่มพวกนี้ก็อาศัยสุญญากาศทางการเมืองเข้าไปพยายามจะคุมอำนาจพยายามจะอะไร แล้วพออเมริกาจะเอาทหารเข้ามาอีกรอบทีนี้ยิ่งแตกแยกกันอีกพังยับเลยนะคะแล้วความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในอิรักแต่มันลามไปที่เลบานอนอีกไปทำให้เกิดกลุ่มอิสบอลเลาะห์กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ดังนั้นถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันในอิรักเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยการเมืองอยู่ในมือของพวกกลุ่มชีอะห์แล้วก็มีบทบาทในความขัดแย้งระดับภูมิภาคที่มันขัดแย้งกันไปหมดตีกันมั่วซั่วไปหมดจนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่วิวเคยเล่าเอาไว้ในหลายๆคลิปนั่นแหละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของซัดดัม ฮุสเซนที่วิวคิดว่าหลายๆคนควรจะรู้เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจเหตุการณ์ของโลกอาหรับมากขึ้นค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเรื่องของซัดดัม ฮุสเซนเนี่ยมันมีทฤษฎีสมคบคิดเยอะมากมีทั้งบอกว่าจริงๆแล้วซัดดัมไม่ได้ตายนะมีการสลับตัวกันมีการอะไรกันซัดดัมน่าจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งนึงแล้วก็หนีไปนานแล้วไอ้คนที่จับได้เนี่ยเป็นตัวปลอมเรื่องนี้มีคนเชื่อเยอะมากแล้วก็มีคนรออยู่ว่าเมื่อไหร่ซัดดัมจะกลับมาแบบยึดอำนาจคืนแล้วพรรคบาอัตจะกลับมาจะนู่นจะนี่นะคะอันนี้เราก็ต้องรอดูกันค่ะว่าทฤษฎีสมคบคิดนี้จริงหรือไม่จริงนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ